แล้วพอร้านเปิดนะคะ ร้านก็มีชื่อเสียงไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วค่ะ มีลูกค้ามากันแน่นร้านมากๆเลย
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ร้านรองเท้าของคุณหมีขาว หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักร้านรองเท้าของคุณหมีขาวค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มแรกเลยนะคะว่าร้านรองเท้าของคุณหมีขาวเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และในร้านมีใครอาศัยอยู่บ้าง แล้วลูกค้าจะเยอะหรือเปล่านะคะ ร้านนี้ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ภูเขาหิมะอันหนาวเย็นห่างไกลออกไปค่ะ มีครอบครัวหมีขาวเจ้าของรองเท้ากำลังตามหาบ้านหลังใหม่ และเขาก็ไปเจอรองเท้าข้างนี้ค่ะ พวกเขารีบซ่อมแซมและต่อเติมบ้านร้างทันทีค่ะ เขาก็แบ่งนะคะ ข้างล่างเป็นร้านรองเท้า ส่วนข้างบนก็เป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ส่วนชั้นสี่เป็นโกดังเก็บสินค้า ส่วนห้องใต้หลังคานะคะ เป็นห้องทำรองเท้าค่ะ คุณยายกับคุณพ่อหมีเป็นช่างทำรองเท้าค่ะ ก็เริ่มทำรองเท้าทันทีเลยเพื่อจะได้ให้ทันการเปิดร้านค่ะ แล้วพอร้านเปิดนะคะ ร้านก็มีชื่อเสียงไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วค่ะ มีลูกค้ามากันแน่นร้านมากๆเลย นี่คือรองเท้าผลไม้มีกลิ่นหอมหวานค่ะ และนี่ก็คือรองเท้ากระโดดดึง โอ้ค่ะ และนี่ก็คือรองเท้าที่ทำให้ขาของคุณลูกค้าสวยมากๆ หรือว่ามีรองเท้าที่ใส่แล้วลอยบนน้ำได้นะคะ รองเท้าที่ร้านนี้พิเศษมากๆเลยล่ะค่ะ และก็ถึงเวลาอาหารเย็นนะคะ ทุกคนก็ทำงานยุ่งมาทั้งวัน แล้วก็ได้กินสปาเกตตี้กันพร้อมหน้าค่ะ มีคำถามนะคะว่า เอ๊ะ ใครสร้างรองเท้าที่เป็นบ้านของคุณหมีขาวอันนี้ค่ะ วันรุ่งขึ้นค่ะ ก็มีเสียงดังกึกก้องเหมือนแผ่นดินไหวค่ะ โอ้ ใครกันนะ พวกเขาก็พบชายตัวใหญ่ยักษ์อยู่ตรงหน้าค่ะ ผู้ชายคนนี้บอกว่ารองเท้าข้างนี้เป็นของลูกชายของผม มันหลุดหายไปข้างนึง และต้องเอารองเท้าข้างนี้คืนลูกชายแล้วด้วยล่ะ เพราะว่าเดือนหน้าจะเป็นวันเกิด ลูกชายจะได้ดีใจนะคะ คุณพ่อหมีขาวก็ร้องขึ้นมาว่าผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้านะช่วยมาที่นี่อีกครั้งกับลูกชายได้ไหม หลังจากนั้นค่ะ ครอบครัวหมีขาวก็ทำของขวัญขึ้นมาอันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือรองเท้ายักษ์นั่นเองค่ะ ที่สวยมากๆเลย และเมื่อเด็กชายมานะคะ ก็จะได้เห็นรองเท้าที่สวยข้างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ได้พอดีเป๊ะเลย แล้วก็มาฉลองวันเกิดนะคะ มีเค้กชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มด้วยค่ะ จบแล้วนะคะ มอบของขวัญเป็นรองเท้าสุดสวยที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เล่มนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ